สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ คลิปนี้แอดมินมาแจ้งข่าวเรื่องเคาะแล้วประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ สิบเก้า นะคะ มาดูกันเลยว่าจะชดเชยทั้งหมดกี่ชนิด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ช่อง ราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่าง ราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่หกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ สิบเก้า ข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีการชดเชยเนื่องจากสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวจ้ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่บาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทเก้าสตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้าบาทสี่สิบสองสตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ เจ็ดร้อยสิบบาทห้าสิบแปดสตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าบาทยี่สิบแปดสตางค์ ข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นยี่สิบเก้าบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทสี่สิบสามสตางค์นั่นเองค่ะ สรุปประกันรายได้ข้าวปีสาม ปีหกสี่หกห้านะคะ งวดที่ สิบเก้า ชดเชยทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า และข้าวเปลือกเหนียว ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีการชดเชย เนื่องจากสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวจ้า คลิปนี้กีลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย